สวัสดีค่ะสาวๆ แหม ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมงประเทศไทยแดดร้อนกำลังดี แต่วันนี้เราไม่ต้องกลัวร้อนอีกต่อไปถ้าคุณจะเดินทางไปไหนสังเกตจากชุดนี่นะคะ เพราะเรามีตัวช่วยสำคัญเลยนั่นก็คือ ฟิล์มกรองแสงติดรถยนต์ VOX Lady Series รุ่น UV 400 Pro นั่นเองค่ะ ซึ่งความดีความพิเศษของเขาเป็นยังไง ตามมาดูกันได้เลยนี่วันนี้นะหวันติดบานหน้า 60 รอบคัน 95 แต่เรามาดูความสว่างข้างในรถกันดีกว่าจ้ะ โอ้โห ขอบอกเลยว่านะคะสว่างนะคะ แล้วก็ถนอมสายตาเป็นอย่างดีด้วยพอช่วยตัดแสงสีฟ้าได้ ที่สำคัญค่ะ ยังป้องกันความร้อนได้สูงถึง 86%เลยนะจ๊ะตากแดดร้อนๆอย่างนี้เข้ามาในรถเย็นๆสบายชิลๆเลยนะคะ และก็ตัวการสำคัญเลยที่ปกป้องผิวขาวของคุณคือเราสามารถกัน UVA 1 และ UV 400 ได้ถึง 100%นะเทคโนโลยีจากอเมริกาเลยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นอย่าลังเลใจรีบไปติดฟิล์ม VOX กันที่ศูนย์ใกล้บ้าน ราคาน่ารักด้วยนะคะ ขอบอกไว้ก่อน ไปเที่ยวกันนะ